สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลเกตจะมารีวิวในส่วนของตัวรถ Pajero รุ่นนี้นะคะ Pajero รุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่น Elite นะคะ ซึ่งราคาของตัวนี้จะอยู่ที่ 1,554,000 นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้จากตัวนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นโลโก้ตัว Pajero Sport ซึ่งได้มากับตัวรถเลยนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำซึ่งจะเห็นได้ว่าจะดูสวยและดูดุรองรับกับตัวรังผึ้งที่เป็นสปอร์ตสีดำนะคะ และกันชนหน้าของตัวรุ่นนี้จะเป็นสีดำมาเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไฟหน้าของตัวนี้จะเป็นแบบว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะก็คือว่าจะเป็นตัวแต่งพิเศษนะคะ ถ้าเราพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือจะเป็นตัวแต่งพิเศษ แต่รุ่นนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ถัดมานะคะความสวยของตัวนี้ในส่วนของล้อแม็กนะคะล้อแม็กตัวนี้มันจะเป็นขอบ 18 นะคะ แล้วก็คือว่าเพิ่มความดุคือว่าจะเป็นตัวสีดำนะคะ จะมีความแตกต่างกับตัวรุ่น Pajero Sport ไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Pajero Sport จะเป็นตัว Two Tone นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือทุกอย่างจะลงตัวแล้วก็คือจะรองรับกันนะคะ ถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ลืมบอกไปนะคะ รุ่นนี้เราจะได้กล้องรอบทิศทาง จะมีกล้องฝังอยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้านะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถัดมาต่อจากนี้นะคะ รุ่นนี้ก็คือเป็นบันไดข้าง เป็นบันไดข้างที่มาพร้อมกับตัวรถ ก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะคะลงตัวกับรุ่นเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเชิญมาชมด้านท้ายกันนะคะ ว่าด้านท้ายตัวนี้จะได้อะไรเพิ่มไปกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ด้านท้ายของตัวรุ่น Elite Sport ตัวนี้นะคะก็คือว่าจะได้โลโก้ของเขาเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์และจะมีเซ็นเซอร์ถอยในตัว พร้อมกับกันชนท้ายที่เป็นสีดำและที่สำคัญนะคะ จะได้ตัวสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ คือลงตัวทุกอย่างไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของตัว ปาเจโร่เลยนะคะ ตัวนี้ได้ฝากระโปรงท้ายเป็นโช้คอัพนะคะ สามารถปิดเปิดได้เป็นระบบไฟฟ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเซลเกตจะพามาดูภายใน ภายในตัวนี้จะได้เป็นกาบบันไดข้างสะท้อนแสงนะคะ เป็นตรงรุ่นตรงสเปค และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ สีน้ำตาล ก็คือจะดูพรีเมียมดูสวยนะคะ เซลเกตจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆสำหรับรุ่นนี้ โปรโมชั่นเริ่มต้นก็คือดาวน์ใช้เงิน 39,900 บาท หรือลูกค้าคนไหนที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ เราจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.09 นะคะ โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ พร้อมแต่งแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อกับทางเซลเกตได้ช่องทางนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ